สุดอึ้ง ดวงชะตาคนที่เกิดในราศีกันย์ กลางเดือนนี้เป็นต้นไป จะมีข่าวดีอยู่3เรื่องที่โดดเด่นที่สุด รวมถึงโชคลาภวาสนา กองทรัพย์สมบัติหล่นทับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ คำทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในราศีกันย์ กลางเดือนนี้เป็นต้นไป จะมีข่าวดีเข้ามาอยู่3เรื่องที่โดดเด่นที่สุด รวมถึงโชคลาภวาสนา กองทรัพย์สมบัติจะหล่นทับตัวของคนที่เกิดในราศีนี้แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เปิดคำทำนายโหราศาสตร์ชื่อดังได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ว่าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันย์ เมื่อถึงกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จะมีข่าวดีอยู่3เรื่องเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านกำลังจะเริ่มทำงาน เป็นช่วงที่เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตพีคสุดๆในรอบหลายปี ถือว่าดวงชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนครั้งใหญ่ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ท่านจะได้หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ประกอบกิจการงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่าง ถัดจากช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ลำบากอีกต่อไป ถือว่าที่ผ่านมา ชีวิตของท่านลำบากมามากพอแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง หยิบจับอะไรก็มีแต่ความซวยเข้ามาในชีวิต ภาระหน้าที่ท่านนั้นแบกรับเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเบาบางและหายไปในที่สุด คนไหนที่มีชีวิตที่ตกทุกข์ได้ยาก ท่านก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ที่ผ่านมา ท่านผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ความวุ่นวายต่างๆนานาจะได้ลดน้อยถอยลง ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสบายแบบพลิกฝ่ามือ เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นับจากนี้เป็นต้นไป ดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นจะถูกเปิด จะมีข่าวดีอยู่3เรื่องเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านอย่างแน่นอน รวมถึงเรื่องของโชคลาภวาสนา กองทรัพย์สมบัติจะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดง หรือร่ำรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยซ้ำไป 3เรื่องที่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน มีดังนี้ เรื่องที่1เรื่องของการงาน การงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่จะคึกคักอย่างแน่นอน การงานจะได้โยกย้าย และจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ การงานที่ท่านได้ทำอยู่จะประสบความสำเร็จแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยซ้ำ ถือว่าการงานของท่านยังอยู่ในจุดที่ดี เป็นเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตทางด้านการงานที่ปังไม่หยุด ดวงชะตาชีวิตมีเทวดาคุ้มครอง รับรองว่าท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาในเร็วๆนี้ สำหรับคนที่เกิดในราศีกันย์ บางท่านบางคนจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้าน หรือสำหรับบางคนที่ยังมีชีวิตการงานที่ยังติดติดขัดขัด ก็จะได้มีกิจการงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ให้ท่านนั้นลืมตาอ้าปากได้ และก็จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คนไหนที่มีธุรกิจที่ยังลุ่มลุ่มดอนดอน ธุรกิจของท่านก็จะฟื้นตัวได้เร็วมาก เพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันย์ ช่วงหลังกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้การงานของท่านนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เรื่องต่อมาเรื่องที่สอง จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน ที่ผ่านมา การเงินของท่านถือว่าติดติดขัดขัดหยิบจับอะไรก็ไม่เคยเป็นใจให้กับท่านสักอย่าง ถัดจากช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด การงานคึกคัก การเงินก็คึกคักไม่แพ้กัน ท่านจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง ดวงชะตาชีวิตทางด้านการเงินของท่าน ท่านจะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ทำกิจการงานอะไรก็จะส่งผลให้ท่านนั้นร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล ท่านจะได้กำไรเพิ่มพูนเป็น10เท่าตัวจากกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ และอาจจะได้ทรัพย์สมบัติเช่นอสังหาริมทรัพย์แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจให้กับท่านอย่างแน่นอน เรื่องที่3เรื่องของโชคลาภวาสนา ท่านจะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตแบบไม่คาดฝัน ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือชอบลงทุน ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกันย์เตรียมตัวได้เลย ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านรวยหนักมากและรวยทิ้งทวนความจนของท่าน ท่านจะรวยจากกิจการงานหรือธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่อีกด้านหนึ่ง เงินจะไหลนองทองจะไหลมาสู่ตัวของคนที่เกิดในราศีนี้ โชคลาภวาสนาก็ไม่แพ้กัน ท่านจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ หากมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะถูกหวยรวยเบอร์2ตัว3ตัวตรง ได้หยิบจับเงินหมื่นเงินแสน หรือถ้าหากมีการซื้อลอตเตอรี่ท่านจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน แบบว่าโชคลาภวาสนาก้อนใหญ่ก้อนโตหล่นทับตัวของท่าน การเงินการงานก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ เพราะว่าดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นถูกเปิดเป็นที่เรียบร้อย จึงส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นโดดเด่นในเรื่องแบบนี้ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเป็นช่วงที่ชีวิตของท่านนั้นพีคสุดๆเลยก็ว่าได้ หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ไม่ว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการงานแบบไหน โชคชะตาจะเข้าข้างตัวของท่านแบบ 100% แต่มีเรื่องให้ระมัดระวังอยู่แล้วถ้าหากมีความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาที่มีความโชคร้ายเข้ามาด้วย ให้ท่านนั้นระมัดระวังให้ดี ถ้าหากท่านได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต ให้ท่านนั้นระมัดระวังเรื่องของดวงมีทุกขลาภเงินอาจจะรั่วไหลออกจากกระเป๋ามีรายจ่ายใช้เยอะแยะ ให้ท่านนั้นระมัดระวังให้ดี เมื่อได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต ให้ท่านนั้นรีบแก้เคล็ดด้วยการทำบุญทำทาน บริจาคสิ่งของให้กับคนตกทุกข์ได้ยากหรืออาจจะบริจาคสิ่งของสำคัญให้กับสถานที่ต่างๆเช่นโรงพยาบาล อาจจะเป็นเครื่องช่วยหายใจ เพื่อจะต่อลมหายใจให้กับคนที่จำเป็นจะต้องใช้ เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นได้ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปปกติ หรืออาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ เช่นการปล่อยนกปล่อยปลา บุญกุศลเหล่านี้จะส่งผลย้อนกลับมาถึงตัวของท่านอย่างแน่นอน และที่สำคัญ ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้มันทำบุญทำทานอยู่ในศีลในธรรม อุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ตามจองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอยู่ เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้น ไม่ตามจองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอีกต่อไป ผลบุญที่ท่านได้ทำจะย้อนกลับมาสู่ตัวของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไร จะทำธุรกิจแบบไหนก็จะประสบความสำเร็จ ไม่มีอะไรมาขวางทางได้โดยเด็ดขาด เงินทองจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย กองทรัพย์สมบัติจะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยก็ว่าได้ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกันย์เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวบอกลาความยากจนของท่านได้เลย และเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าที่ผ่านมา ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ท่านได้ใช้ชีวิตแบบทุรนทุรายอยู่ในความยากจนมามากพอแล้ว หลังจากนี้ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสบายไม่ลำบากอีกต่อไป สำหรับคนที่เกิดในราศีกันย์ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว ว่าให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกันย์มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนายที่โหราศาสตร์ชื่อดังได้ทำนายทายทักไว้ตรงกัน ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้น้อมรับคำทำนายเพื่อจะให้ดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นจะถูกเปิด เพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชคเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้กล่าวคำว่าสาธุ3ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ และพิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์เพื่อที่จะให้สิ่งที่ท่านนั้นอธิษฐานส่งผลถึงตัวคนที่เกิดในราศีนี้ในเร็ววัน สุดท้ายขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีกันย์ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีกันย์ ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปไกลๆจากคนที่เกิดในราศีนี้ ให้ทุกท่านนั้นหายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทอง ไม่ว่าจะทำอะไรประกอบธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ และส่งผลให้ธุรกิจที่ท่านนั้นได้ทำอยู่ได้รับความสนใจ และทำกำไรเป็น10เท่าตัว ท่านจะร่ำรวยเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้าน มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ และขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ